ก็กลับมากันอีกแล้วนะครับกับเจ้าหนุ่มคิมมินจุนเหมือนเดิมนะครับได้ย้ายมาเชลซีแล้วซึ่ง EP แรกเราก็ได้แพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปนะจบไปที่ 2-0 นะแล้วก็ผมเล่นนอกรอบเจอกับทางเชฟฟิลด์เอาชนะมาได้ที่ 3-0 นะครับทางเชลซีซึ่งตอนนี้ตลาดซื้อขายก็จะจบลงเรียบร้อยแล้วนะครับไม่รู้ว่าเชลซีจะเสริมใครมาเพิ่มหรือเปล่านะเสริมลามาดี้ไม่รู้ใครนะครับ22 ล้านนะครับอายุ 21 ปีนะไม่แน่ใจเอามาเล่นตำแหน่งไหนนะครับมันจะเสริมทัพมานิดหน่อยนะเพราะว่าตังค์น่าจะไม่เหลือแล้วนะครับซื้อบาโตนี่ไป100 กว่าล้านเลยนะแล้วก็ซื้อเรามาอีกนะครับแล้วก็ยูโรป้าจับฉลากหรือยังอ่ะเดี๋ยวผมขอไปดูหน่อยแล้วกันครับจับฉลากเรียบร้อยแล้วมีเกตาเฟ่แล้วทีมอะไรวะเนี่ยเมาโม่แล้วก็ PAOK ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทีมอะไรนะครับโรม่าได้เล่นยูโรป้าด้วยเหรอไปได้เล่นได้ยังไงวะผมไม่แน่ใจเหมือนกันวะซึ่งเกมลีกเกมต่อไปนะครับเป็นเกมกับทางเอเวอร์ตันอยู่อันดับ 16 นะวันนี้เราก็จะมีเจอกับทางสเปอร์ด้วยนะซึ่งเกมแรกของเราวันนี้ก็จะมาเจอกับทางเอเวอร์ตันกันเลยนะตอนนี้เราขึ้นมาอยู่อันดับที่ 4 แล้วนะเก็บได้ 6 แต้มนะครับไปลุยกับทางเอเวอร์ตันกันเลยดีกว่าฟอร์มช่วงนี้ผมว่าก็โอเคอยู่นะทีมเราแต่เสียดายไปแพ้แมนยูอ่ะไปโดนเร็วไปหน่อยนะแล้วก็ตามยากเลยแพ้ไป1นัดนะครับโยนไกลมาให้คิมมินจุนเอาบอลลงง่ายๆไปเข้ามากลาง เคดึงบอลก่อนเพื่อนเติมจ่ายไปก่อนนะครับง่ายๆ ไม่ต้องเล่นยากอะไรมากจ่ายต่อมาสวยงามมาที่คิมมินจุน ดึงหลบ เข้ามากลางปัน โอ้โหติดเซฟ กองหลังเชลซีดีอยู่นะดีเลยแหละจากที่ผมเล่นมาหลายๆทีมนะครับกองหลังเชลซีนี่ถือว่าดีเลยนะแต่บางเกมอาจจะรั่วบ้างนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแหละให้มันเหนียวทุกเกมมันก็ไม่ใช่นะครับโอเคเรากระชากไปได้นะตรงนี้ มีวาฮิตรงกลางวาฮิรอเลยเปิดวาฮิพักยิงโอ้ คุณครูโดนจิ้มแล้วโดนสไลด์ไปอีกทีนึงยังได้อยู่นะครับที่ไคเซโดโยนมาให้คิมิจุนจะให้โคกเหรอไม่ได้นะครับยังได้อยู่วาฮิใจเย็นได้อยู่โอเคมาคิมจุนซัดเลยตรงนี้โอเคติดเซฟไม่รู้จะทำอะไรผมก็เลยยิงเลยแล้วกันนะ ไปเองได้ไปเองได้โอเค ไปได้จริงเว้ย มาเสาไกลมีโยนให้เพื่อนโคกโอ้โหชนคานมาฮิโอเค 1-0 สวยงามไปไฮคิมี่โคกชนคานแล้วก็วาฮิซ้ำเข้าไปนะครับลูกนี้ผมเห็นเสาไกลมีอยู่นะก็เลยเปิดมาให้นะครับชนคานไปก่อนดียังซ้ำได้นะหมดเวลาไปเลยนะครับนำก่อนที่ 1-0 นะในครึ่งแรกนะครับไปลุยครึ่งหลังกันต่อเลยดีกว่า เกมลุกเอ้าแล้วทำไมว่างล่ะบาโตนี่ไม่ยืนตำแหน่งเลยใจเย็นสกัดได้ไหมมาที่เดเล่เอ้าเดเล่ก็แย่แล้วโดนยิงเลยว่ะโอ้โหโดนโจรยิงเข้าไปตำแหน่งบาโตนี่ว่างเลยนะครับตรงนั้นอ่ะแล้วก็จ่ายมาซัดชนคานเข้าไปเลยโอ้โห เนี่ยเพิ่งเริ่มมานะครึ่งหลังนะครับโดนไปแล้ว มากิมจุนเกมสวนไป เฮ้ยวาฮิไป โอเคหลุดต้องจบให้ได้นะจบให้ได้นะเอาโอเค 2-1 ไปจากทางวาฮินะครับโอ้ซัดไป2ลูกแล้วแฮตทริกวะเนี่ยเกมนี้ปีนี้ผมว่าเราเป็นตัวแอสซิสต์ว่ะผมไม่ค่อยได้ยิงเลยนะยิงไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับผมพยายาม press เลยแล้วกันนะให้เขาเล่นเร็วนะครับจะหมดเวลาแล้ววิ่งไป วิ่งกลับไปเลยหมดเวลาเรียบร้อยแทนที่จะขึ้นเกมลุกมาวิ่งหนีเราเฉยนะครับเรียบร้อยจบไปที่ 2-1 เก็บ3แต้มมาได้นะมานะครับเกมต่อไปนี่แหละเกมใหญ่แล้วนะเจอกับทางท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับดูทรงแล้วน่าจะไม่ง่ายว่ะแต่เขาอยู่อันดับที่10นะเก็บไปได้แค่5แต้มเองนะครับตอนนี้อันดับที่1เป็นแอสตันวิลล่านะ4เกมติดเลยว่ะ3แต้มที่2ก็เป็นเรานะครับมาเจอกับสเปอร์กันเลยดีกว่าเกมนี้เหมือนจะอยู่ในบ้านของสเปอร์ด้วยนะครับจริงๆอยู่ในบ้านของใครไม่สำคัญนะขนาดอยู่ในบ้านเราเรายังแพ้แมนยูเลยนะครับโอเคบอลตกมาที่คิมิจุน เจอกับเอเมอร์สันโรเยล ไม่มีใครเอาเราอยู่ <laughs> ไม่มีใครเอาเราอยู่อยู่แล้วโยนมาให้เอ็นคุณครูจับบอลหนึ่งทีไม่ดีเลยจับบอลไม่ดีเท่าไหร่นะครับไคเซโดโผล่มาให้คิมิจุนได้อยู่แล้วเราก็โยนไปอีกสักทีไม่ได้แล้วรอบนี้ยังได้เบลลาดี้ยิงติดเทปไปซาเกมลุกขึ้นมา ซาไปแล้ว บาโตนี่อุ้ย ทำไมหลุดโอเคติดเซฟอุนไนซิมอนไปมีวาฮีตรงกลาง มีวาฮีตรงกลางทำไงดีโอ้โห แล้วสไลด์เราแบบนี้เจ็บนี่รู้เรื่องเลยนะไม่เอานะอ้าวแล้วได้ฟรีคิกว่ะก็ยิงเลยดิรออะไรไม่เปิดด้วย ยิง โอเค ฟรีคิกเข้าด้วยเว้ย 1-0 จากทางคิมินจุนไปไม่คิดว่าจะฟรีคิกเข้าเห็นตรงนี้ก็ยิงเลยแล้วกันนะครับเรียบร้อยไปนะครับนำก่อนเลย 1-0 จากลูกฟรีคิกหมดเวลาไปนำอยู่ 1-0 นะจากทางคิมินจุนนะครับวาฮิเกมลุกมาทางขวากระชากไปวาฮิตรงกลางมีครับตรงกลางมีเราอยู่วาฮิโยนไม่มีใครตรงนั้นเปิดไม่ดีเท่าไหร่วาฮิไปฝึกเปิดมานะน้องวาฮิ ออกบอลมาโอเคคิมิจุน เจอกับเอเมอร์สันโรเยล เอเมอร์สันโรเยลอะไรโดนหลบมาดิหลบมาได้แบบงงๆแล้วจ่ายมาวาฮิไม่ใช่อันนี้คุณครูวาฮิไคเซโดดีว่ะแล้ววาฮิอยู่ไหนวะน่ะเขาต้องลุกแล้วนะเวลาไม่ค่อยมีแล้วนะครับทางสเปอร์แต่เรายังนำอยู่ 1-0 คือมันก็ยังอันตรายอยู่นะตอนนี้นะครับอย่างน้อยต้อง 2-0 นะโอเคจิ้มได้สวยงามเอาลูกที่2เร็ว คุณครูครับ คุณครูแทงได้โอเคเอเมอร์สันโรเยลวิ่งตามเราไม่ทันอยู่แล้วนะครับเข้ามากลางได้คิมิจุน โอ้โหสไลด์อีกแล้วเหรอเฮ้ยไอ้หนุ่มนี่มันแค้นเรามาจากไหนวะเนี่ย2รอบแล้วนะแล้วจุดโทษเลยไงเราได้ยิงด้วยนะยิงขวาไปคิมิจุน โอเคเรียบร้อยนะครับ 2-0 จากทางคิมิจุนเซตพีซ2ลูกเลยนะ เอเมอร์สันโรเยลโอเคเราดักได้จิ้มอีกทีไหมเอาอีกสักทีไหมพ่อหนุ่มเอเมอร์สันโรเยล ไอ้นี่มันแค้นเรามาจากไหนไม่รู้นะ เราพิ้วเกินเหรอฮะหลบมาได้ซัดเสาแรกไปแฮตทริกไปเรียบร้อยแฮตทริกกับสเปอร์ด้วยไง 3-0 ไปครับเต้นโชว์ไป1สเต็ป อ้าวอีกสักลูกดีไหมบาฮีกระชากไปเขาพลาดเฉยเลยว่ะถูกเข้ามากลางจ่ายมาคิมินจุนยิง4ลูกอิ่มไปเกมนี้ซัดไปแล้ว4ลูกโอ้โหเรายิงทั้งนั้นเลยว่ะโอ้กระชากมาหายเลยเขาพลาดแล้วอ่ะเหมือนไม่เอาอะไรแล้วนะสเปอร์ ไปอีกสักลูกเหรอ ได้เหรอวะเนี่ยเดี๋ยวมาสารโรยเยาอีกอะ สไลด์อีกสักทีไหม แทงไปบาฮิไม่ล้ำไม่ล้ำจาน 5-0 เรียบร้อยยับเลยสเปอร์ ไหลยาวเลยนะครับทีนี้หมดเวลาไปจบไปที่ 5-0 ยับเยินเลยนะครับสเปอร์ได้บอลกลับบ้านไปนะคิมินจุนแฮตทริกไปนะครับยิงไปตั้ง4ลูกเลยนะเรียบร้อยไปโดนทีไหลยาวเลยนะสเปอร์เนี่ย มาเกมสุดท้ายของวันนี้กันเลยดีกว่านะครับเกมยูโรปาลีกเกมแรกนะเจอกับทางเกตาเฟ่เราก็เพิ่งได้แฮตทริกมาด้วยนะความมั่นใจเรามีเต็มเปี่ยมอยู่แล้วนะครับผมว่าน่าจะเก็บ3แต้มได้สบายๆน่าจะได้เข้ารอบสบายๆนะทางเชลซีผมว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากนะครับไปเจอเกตาเฟ่กันเลยดีกว่านะเซตก็เป็นเซตเดิมเลยนะครับทีมเราไม่มีเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งนั้นเรา stat 90 ไปแล้วว่ะเก่งเกินไปแล้วงั้นไปลุยกันเลยดีกว่านะครับเกมกับทางเกตาเฟ่ ไม่ได้เล่นยูฟ่าไม่เป็นไรนะครับมาเก็บแชมป์ยูโรป้าก่อนแล้วกันนะปีที่แล้วพลาดไปปีนี้ต้องห้ามพลาดนะครับโอเค เขาจ่ายพลาดแล้วเราไปโอ้โหโดนสไลด์อีกแล้วว่ะทำไมเราโดนสไลด์บ่อยจังวะเนี่ย มีเพื่อนไหมมีวาฮิวิ่งอยู่แต่ผมไม่จ่ายแล้วกันไม่จ่ายแล้วกันเลี้ยงไปเองซัดไกลเข้าไปไม่เข้า พยายามลุกอยู่ เกมรับเราดีอยู่แล้วฮาคิมี่ตามทัน ทันอยู่แล้วฮาคิมี่เบียดไม่ได้อ้าวเฮ้ยใจเย็นนะอย่าโดนนะ ยิงโอ้ยโดนจริงด้วยว่ะซัดไกลเข้าไปโดนนำก่อน 1-0 ไม่มีปัญหาผมว่าไม่มีปัญหาเกมลุกเราดีอยู่แล้วนะครับ จ่ายเข้ามาไม่มีใครประกบเลยนะครับจับ1ทีแล้วซัดเสาไกลโดนเสาเข้าไป เอาโยนมาให้ผมเฉยขอบคุณครับ thank you thank you สไลด์อีกแล้วโดนสไลด์บ่อยอย่างวะ โยกหลบมายิงเสาแรกติดบล็อกไป เบลาดี้ เอ้ยจะล็อกหลบอะไรเนี่ยเบลาดี้ประกบได้แย่งได้โอเคไปเอาให้ได้เว้ยเอาให้ได้ cut back ยิงวายฮิ 1-1 ไปโอ้โหไปคุกคิกกันอยู่ตรงนั้นเยอะเกินไปนะครับก็เรียบร้อยไปเลย 1-1 จากทางวาฮิเรา assist ไปอีก1นี่นะมันไปคุกคิกไปเล่นตรงนั้นนะครับแล้วโดนลุม2ยังไงก็เสียบอลนะโดนยิงเข้าไป ทดเวลา1นาทีจิ้มไปได้เกมสวนไป เฮ้ย1นาทีโอ้โหกรรมการไม่ให้สวนเรียบร้อยหมดเวลาไปถ้าสวนเผลอๆได้นะเนี่ยลูกนี้แต่กรรมการไม่ให้นะครับเป่าตรงเวลาซะด้วยจบไป 1-1 ครึ่งแรกตอนนี้ต้องพยายามเก็บ3แต้มให้ได้นะครับเพื่อแบบการันตีเข้ารอบแบบผมไม่อยากไปลุ้นเหมือนตอนอยู่โรม่านะอันนั้นนี่อย่างลุ้นเลยนะครับสุดท้ายก็ตกรอบไปแต่อันนี้ก็ทำให้เต็มที่อ่ะ3แต้มให้ได้ทุกแมตช์อ่ะถ้าได้สัก4แมตช์ผมว่าก็แทบจะการันตีเข้ารอบเลยนะ70นาทีแล้วนะครับต้องเอาแล้วว่ะอีกลูกนึงขอแค่อีกลูกนึงไม่อยากเสมออยาก3แต้มวาฮิได้บอลจ่ายต่อมาเอ็นคูคุณครูคิมจุนพลิก ยิง โอเค 2-1 ไปจากทางคิมมินจุน สวยงาม เอนูคูจ่ายต่อมาผมหมุนตัวหลบมาได้นะครับซัดซ้ายเข้าไปเรียบร้อย เฮ้ยปล่อยให้เขาหลุดมาอย่างนั้นได้ยังไงบาโตนี่100 ล้านนะเว้ยบาโตนี่100 ล้านเรา เฮ้ยโดนเหรอเอาจริงดิบาโตนี่100 ล้านเหลือกี่ล้านวะเนี่ยโดนลูกนี้ไป เฮ้ยมันปล่อยหลุดง่ายเกินนะบาโตนี่โอ้โหแล้วโยกหลบมาจ่ายมาว่างๆเลยนะครับตรงนี้ เอนโซกระชากไป เอนโซเฟอร์เนสกระชากไปเพิ่งลงมานะครับลงมาแทนไคเซโดฟิตอยู่ ดึงบอลจ่ายขึ้นมาคิมจุนเข้ามากลางแล้วปั่นเลยโอเค 3-2 3 แต้มเว้ยเกมนี้ต้อง3แต้มกองหลังอย่าพลาดก็พอนะเวลาแทบจะไม่เหลือแล้วนะครับผมว่าน่าจะ3แต้มแล้วไหมทดเวลา2นาทียังไงขึ้นมาฮาคิมิจ่ายกลับเข้ามายิงติดบล็อกไปยังได้อยู่คิมจุนเอาบอลลงได้อยู่ ดึงบอลกลับมาก่อนแล้วโยนเข้าไปกลางเลยยิงโอเค 4-2 ไป จบปิดฝาลงเรียบร้อยนะครับดึงบอลมาแล้วโยนไปกูเอโร่ซัดซ้ายเข้าไปเลยนะลงมาแทนเบลาดี้นะครับคนนี้เหมือนจะเอามาเกมรับแต่เราได้เกมลุกขึ้นมา ซัดเข้าไปเรียบร้อย3แต้มจบเกมไป3แต้มนะครับสวยงามเกือบเสมอแล้วเหมือนกันนะแต่เกมลุกเราทำกันได้อยู่แล้วไงเกมลุกดีอยู่แล้วนะครับเกมรับก็ไม่ใช่ว่าจะแย่นะแต่ว่ามันโดนตีเสมอง่ายไปหน่อยนะครับก็มันแย่ไปนิดหน่อยแต่ว่านอกนั้นก็พอโอเคนะมันก็ไม่ได้หลุดอะไรกันขนาดนั้นนะครับเรียบร้อยไป3แต้มนะครับเกมแรกในยูโรปาลีก ผมรู้สึกว่าพอมาเล่นกับเชลซีนี่มันรู้สึกสนุกมากเลยนะสนุกกว่าเล่นโรม่ามักเซยอีกนะครับแล้วก็ทีมที่สนใจเราตอนนี้มีแค่2ทีมเองนะไม่รู้ว่าปีหน้าจะได้ย้ายไปไหนหรือเปล่านะครับผมกะว่าจะย้ายปีละทีมเลยอ่ะปีหน้าจะย้ายไปนิวคาสเซิลก็ได้นะงั้นสำหรับ EP นี้ก็คงเอาไว้แค่ก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้าแล้วกันนะ EP หน้าก็จะมีบอลคาราบาวครับนะครับยูโรป้าแล้วก็บอลลีกกับทางลิเวอร์พูลนะครับงั้นไว้เจอกันใหม่ฮะบ๊ายบายครับผม